สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันสี่ทุ่มนะคะ คืนวันพฤหัสค่ะ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคน คุณแพรณทิประดา และดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีหลากหลายประเด็นมาฝากกันละค่ะ ไปตรวจสอบเรื่องของหนี้สาธารณะทั่วโลกกันก่อนนะคะ มีการประเมินสถานการณ์ว่ากำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตค่ะ โดยมีการประเมินสถานการณ์ว่าหนี้สาธารณะทั่วโลกนั้นอาจจะจ่อทะลุระดับ หนึ่งร้อย ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในสิ้นปีนี้ค่ะ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF เปิดเผยว่าภายในสิ้นปีนี้หนี้สาธารณะทั่วโลกมีแนวโน้มจะสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในประเทศทั่วโลก คาดว่าหนี้นั้นจะสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และระดับหนี้ในอนาคตจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างยิ่ง ซึ่งอาจสูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในระยะเวลา สาม ปีค่ะ โดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กเปิดเผยรายงานของ IMF ที่ระบุว่าหนี้สาธารณะที่มีแนวโน้มสูงขึ้นนั้นจะอยู่ในประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา บราซิล ฝรั่งเศส อิตาลี แอฟริกาใต้ และสหราชอาณาจักร จึงมีการเรียกร้องให้รัฐบาลต่างๆนั้นมีการควบคุมหนี้สาธารณะที่อยู่ในระดับสูงอย่างเข้มงวด มาตรวัดความเสี่ยงหนี้สาธารณะสำหรับเศรษฐกิจขั้นสูงได้ลดลงจากจุดสูงสุดในช่วงการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า และปัจจุบันคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่สำหรับตลาดเกิดใหม่แล้วเศรษฐกิจกำลังพัฒนาจะเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าอัตราเงินเฟ้อชะลอตัวและอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงจะเปิดทางให้รัฐบาลนั้นสามารถจัดการเรื่องการคลังให้เข้าที่เข้าทางได้ แต่ยังไม่เห็นสัญญาณของรัฐบาลในประเทศต่างๆเร่งดำเนินการในเรื่องดังกล่าวค่ะ
ถือว่าเป็นหนึ่งในประเด็นที่ต้องจับตากันนะคะสำหรับหนี้สาธารณะทั่วโลกที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงนี้ค่ะ ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนสู่การเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ ต้องจับตากันค่ะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างสำหรับการเมือง รวมถึงเรื่องของนโยบายการเงินเรื่องของดอกเบี้ยด้วยค่ะ การรณรงค์หาเสียงอย่างเป็นทางการเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ทั่วญี่ปุ่นตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งนายกรัฐมนตรีชิเงรุอิชิบะพยายามขอเสียงหนุนนะคะจากประชาชนอีกครั้ง และฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประชาชนในทางการเมือง หลังจากเกิดเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับกองทุนลับที่พัวพันกับพรรคของเขาค่ะ โดยการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หลังจากที่มีการประกาศยุบสภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพียง แปด วันหลังจากที่อิชิบะเข้ารับตำแหน่ง ซึ่งสำนักข่าวเกียวโดคาดการณ์นะคะว่าจะมีผู้สมัครมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน แข่งขันกันชิง สี่ร้อยหกสิบห้า ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรญี่ปุ่น ทั้งนี้นะคะ พรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า แอล ดี พี และพรรคโคเมโตะ ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลตั้งเป้าหมายนะคะ ที่จะรักษาเสียงข้างมากในสภาล่างเอาไว้ หรือว่าอย่างน้อย สองร้อยสามสิบสาม ที่นั่ง ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างต่ำนะคะ เมื่อเทียบกับ สองร้อยแปดสิบแปด ที่นั่ง ที่พรรคร่วมรัฐบาลมีอยู่แล้วก่อนการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ โดยการเลือกตั้งครั้งนี้เองก็ถูกจับตานะคะ เรื่องสำคัญเกี่ยวกับคะแนนนิยมในด้านเศรษฐกิจ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ทางชิเงรุอิชิบะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเคยสื่อสารด้วยวาจานะคะ บอกว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้นยังไม่อยู่ในภาวะที่ต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ทำให้ค่าเงินเยนทรุดอ่อนค่าลงทันที และล่าสุดค่ะ อิชิบะก็เปิดเผยนะคะว่าเขานั้นจะไม่เข้าไปแทรกแซงในเรื่องนโยบายการเงิน ยืนยันนะคะว่าไม่ว่ารัฐบาลจะพูดอะไรก็ตาม ธนาคารกลางญี่ปุ่นนั้นจะตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายด้วยตนเองค่ะ
ก็เป็นแนวทางนะคะในการจับตาละค่ะการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของจีนกันบ้างนะคะ ณปัจจุบันพยายามหารายได้เพิ่มเติมเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในทางนั้นนะคะก็คือการจัดเก็บภาษีรายได้จากบรรดามหาเศรษฐี โดยเป็นการจัดเก็บรายได้ในรูปของการลงทุนในต่างประเทศค่ะบลูมเบิร์กรายงานนะคะ โดยอ้างแหล่งข่าวระบุว่าจีนนั้นจะเริ่มเก็บภาษีกำไรจากการลงทุนในต่างประเทศของกลุ่มอภิมหาเศรษฐี หรือว่า Ultra Rich ในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเศรษฐีในหลายเมืองใหญ่ณปัจจุบันนี้นะคะ ถูกรัฐบาลเรียกให้มีการประเมินทรัพย์สินของตน และถูกเข้าเรียกพบโดยหน่วยงานจัดเก็บภาษีเพื่อประเมินภาษีเงินได้ รวมไปถึงยอดค้างชำระในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มาตรการดังกล่าวเป็นไปเพื่อชดเชยรายได้ทางการคลังที่ปรับตัวลดลงค่ะ โดยรายได้รัฐช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้ลดลงไป สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ในขณะที่รายได้จากการจัดเก็บภาษีลดลง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาตรการดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความเร่งด่วนในการต้องการขยายแหล่งรายได้ของรัฐบาล และเป็นไปตามมาตรการที่สอดคล้องกับหลักการความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน หรือ Common Prosperity ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ต้องการสร้างการกระจายความมั่งคั่งเท่าเทียมมากขึ้น
เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะของทางการจีนที่หวังว่าจะเติมรายได้เข้าสู่คลังค่ะ พูดถึงความท้าทายณตอนนี้ค่ะ ไปดูความขัดแย้งในพื้นที่ตะวันออกกลางกันด้วยนะคะ ที่ล่าสุดนั้นซิตี้คาดการณ์ค่ะ ว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตะวันออกกลางนั้น อาจจะส่งผลนะคะทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งไปทะลุ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะบอกว่า Citi Research ปรับเพิ่มคาดการณ์แนวโน้มขาขึ้นราคาน้ำมันดิบ สำหรับไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ค่ะ แล้วก็ไตรมาสที่ หนึ่ง ของปีหน้าด้วยนะคะ โดยอ้างอิงถึงแนวโน้มความวิตกกังวลในตลาดถึงการลดลงของอุปทานน้ำมันที่อาจเกิดขึ้นในช่วงหลายเดือนข้างหน้านี้ค่ะ หลังจากที่ความขัดแย้งในตะวันออกกลางนั้นทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นไปสู่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล จากระดับ แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ แล้วก็คงคาดการณ์สถานการณ์ขาลงเอาไว้นะคะ ซึ่งรวมถึงการที่ โอเปก พลัส จะปรับเพิ่มกำลังการผลิตนับตั้งแต่ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ และการลดลงของความเสี่ยงด้านอุปทานน้ำมันที่มีโอกาสเกิดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ โดยกรณีนี้คาดการณ์นะคะว่าราคาน้ำมันนั้นจะอยู่ที่ หกสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล และไตรมาสแรกของปีหน้าจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ทั้งนี้นะคะ ธนาคารซิตี้ยังกล่าวด้วยว่าหลังจากทบทวนเหตุการณ์ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ได้ข้อสรุปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่อาจจะส่งผลกระทบหรือส่งผลกระทบจริงต่ออุปทานน้ำมันนั้นมักคงอยู่ไม่เกิน สองถึงสาม ไตรมาสค่ะ
นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ ทิ้งท้ายเบรกนี้กันที่ World Roundup ค่ะ และพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบการลงทุนในหุ้นต่างประเทศกันบ้างค่ะ
สำนักงานสถิติแห่งชาติเปิดเผยว่าค่าจ้างในสหราชอาณาจักรเติบโตช้าที่สุดในรอบกว่า สอง ปีในช่วง สาม เดือนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยค่าจ้างเฉลี่ยต่อสัปดาห์ไม่รวมโบนัสเพิ่มขึ้น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งตรงกับที่นักเศรษฐศาสตร์ในโพลของสำนักข่าวรอยเตอร์คาดการไว้ นอกจากนี้ตำแหน่งงานว่างในสหราชอาณาจักรลดลง สามหมื่นสี่พัน ตำแหน่งในช่วง สาม เดือนถึงกันยายน เหลือ แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่ง ซึ่งใกล้เคียงกับระดับก่อนโควิด สิบเก้า ตัวเลขยังแสดงให้เห็นว่าอัตราการว่างงานลดลงเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในปีนี้ และมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าฮ่องกงเชิญชวนมหาเศรษฐีและกลุ่มธุรกิจจากอ่าวเปอร์เซียให้เข้ามาลงทุนอย่างต่อเนื่อง จำนวนนักท่องเที่ยวจากประเทศในอ่าวอาหรับได้แก่บาเรน คูเวต โอมาน กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เดินทางมายังฮ่องกงในช่วงปีนี้ นับถึงเดือนกรกฎาคม เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยมีนักท่องเที่ยวชาวอาหรับมาเยือนฮ่องกงมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คน ขณะที่นักลงทุนจากอ่าวเปอร์เซียมองว่าฮ่องกงเป็นแพลตฟอร์มการระดมทุนสำหรับธุรกิจในตะวันออกกลาง และทำหน้าที่เป็นสะพานในการเข้าถึงตลาดจีนแผ่นดินใหญ่ โดยสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสำนักงานครอบครัวหรือ Family Office ตั้งอยู่ภายในฮ่องกงมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย แห่ง ฮุนไดมอเตอร์อินเดียขายหุ้นมูลค่า เก้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับนักลงทุนสถาบัน รวมถึง BlackRock และ Fidelity ในขณะที่ฮุนไดมอเตอร์ประจำประเทศอินเดียเปิดตัว ไอ พี โอ มูลค่า สามพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นการเสนอขายหุ้นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจนถึงปัจจุบัน โดยรัฐบาลสิงคโปร์และ BlackRock ร่วมกันซื้อหุ้นมูลค่ารวม เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ Fidelity ซื้อหุ้นมูลค่า เจ็ดสิบหกจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และกองทุนรวมในประเทศได้รับการจัดสรรหุ้นมูลค่ารวม สามร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์
มาดูทิศทางการลงทุนกันต่อเลยนะคะ คืนนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูแนวทางในการจัดพอร์ตลงทุนหุ้นสหรัฐด้วย เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ติดตามใน Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพค่ะ
เชิญค่ะ เข้าสู่ช่วง Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพในวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมท่านนักลงทุนนะคะ ไปวางแผนการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐกันค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนี่ถือว่าไม่เหนื่อยเลยนะคะ วิ่งทำสถิติ New High อย่างต่อเนื่อง และเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีชั้นนำ แต่โอกาสการลงทุนในครั้งนี้นะคะ สามารถที่จะลงทุนได้ในตลาดหุ้นไทยด้วย เรามีตัวผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอย่างไร และโอกาสการลงทุนในครั้งนี้มีรายละเอียดอย่างไรกันบ้างนะคะ ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณพีรณัฐยืนยงพิสิทธิ์ ซี เอฟ เอ รองผู้จัดการหัวหน้าส่วนธุรกิจหลักทรัพย์ต่างประเทศ จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ สวัสดีค่ะคุณพีคะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ มาพูดคุยกันถึงตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นสหรัฐนี่แข็งแกร่งมากๆ ทำสถิติ นิวไฮ ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ โอกาสการไปต่อและความน่าสนใจของนักลงทุนเนี่ยยังพอจะมีเหลืออยู่หรือเปล่าคะ และความแข็งแกร่งในครั้งนี้มันเป็นภาพของปัจจัยอะไรที่เข้ามาสนับสนุนบ้างอะค่ะ
ผมว่าเรื่องสำคัญในช่วงนี้ที่ต้องพูดถึงเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การเผยงบไตรมาสสามที่เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในสหรัฐแล้วนะครับ
ค่ะ
โดยปัจจุบันเนี่ยตลาดคาดกำไรไตรมาสสามของบริษัทสหรัฐเนี่ยน่าจะโตประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน แล้วก็กลุ่มที่มีแนวโน้มโตดีๆเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มเทคโนโลยี นะครับนำโดยบริษัทอย่าง
ค่ะ
NVIDIA รองลงมาก็จะเป็นพวกกลุ่มสื่อสารนะครับ นำโดยพวก Alphabet Meta Platform หรือ Facebook นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มการแพทย์ นำโดยพวกบริษัทอย่าง Pfizer หรือว่าตัว Moderna นะครับ แต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือว่าไตรมาสสี่นี้เนี่ยจะกลับมาเป็นไตรมาสที่โตดีที่สุดในปีนี้นะครับ ถ้าดูจากในภาพเนี่ยจะเห็นว่าคาดการณ์ณปัจจุบันเนี่ยตลาดให้ระดับการเติบโตถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน มันก็จะส่งผลให้ทั้งปีนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะโตในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย และปีหน้าก็จะโตได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่ากำไรของหุ้นสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มเติบโตที่แข็งแกร่งมากในภาพรวม นะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยมูลค่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ในจุดที่ไม่ได้ถูก เห็นได้จากตัว พี อี นะครับ สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสอง เท่า สูงกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีเนี่ยประมาณสัก หนึ่ง เอส ดี นะฮะ แต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าในภาพระยะยาวแล้วเนี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่ว่าอาจจะมีการปรับฐานลงมาได้บ้างนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยจากตัวมูลค่าที่ตลาดที่เริ่มตึงตัวมากขึ้น แล้วก็เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงการเลือกตั้งสหรัฐนั่นเองในช่วงเดือน ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยถ้าดูจากผลโพลล่าสุดเนี่ยก็เหมือนว่าจะค่อนข้างมีความสูสีนะครับ ก็พอมันเดาผู้ชนะได้ยากเนี่ยความผันผวนมันก็จะเข้ามานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าจะยังไม่ใช่การปรับฐานรุนแรงนะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริง แล้วก็เพราะว่าตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยน่าจะเกิดภาพของการ soft landing ได้ และกำไรเนี่ยของบริษัทจดทะเบียนก็ยังแข็งแกร่งตามที่เห็นในภาพครับ
ค่ะ สิ่งที่ยังไม่สามารถคาดเดาผลได้ก็คือการเลือกตั้งสหรัฐนะคะ แต่สิ่งที่กำลังติดตามแล้วก็น่าจะรู้ผลแน่ชัดแล้ว แต่เพียงแค่ติดตามความคืบหน้าในระยะถัดไป นั่นก็คือทิศทางอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐที่เริ่มเข้าสู่วงจรดอกเบี้ยขาลงนะคะ แต่มีตัวเลขหนึ่งที่ออกมาปรากฏว่าเงินเฟ้อล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าจะสูงเกินกว่าที่คาดการเอาไว้ มันมีการปรับเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ย และก็แนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐไปด้วยหรือเปล่าคะ
ผมว่ามีแน่นอนครับ เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแล้วก็มีผลต่อเฟด ซึ่ง
ค่ะ
เฟดสิ่งที่เฟดพูดมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือว่าเขาจะมีความ data dependent มาก นะครับ ซึ่งมันก็คือการที่เฟดจะรอดู ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมานะครับ ก่อนตัดสินใจจริง ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นมุมมองของตลาดที่โอ้โหมันปรับเปลี่ยนเร็วมากเวลาตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาในแต่ละเดือน
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ถ้ากลับมาดูเนี่ยการประชุมเฟดที่เหลืออีกสองครั้งในปีนี้เนี่ยซึ่งก็คือเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคม ปัจจุบันเนี่ยตลาดคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยครั้งละ ยี่สิบห้า basis point หรือว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เฟดเขาเปิดด้วยยาแรงถูกไหมฮะในเดือนกันยายนเนี่ยคือลดไป ห้าสิบ basis point เป็นการเปิดวัฏจักรที่ค่อนข้างแรง แต่ผมเชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยเฟดจะโฟกัสไปที่ตัวเลขของการจ้างงานในเดือน เอ่อ ตุลาคมเป็นพิเศษนะครับ คือถ้ามันออกมาแย่กว่าคาดมากเนี่ย โอกาสที่เฟดจะลด ห้าสิบ basis point มันก็มีมากขึ้น แต่ถ้ายังแข็งแกร่งเหมือนเดิมอย่างเช่นในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่โอ้โหตัวเลขการจ้างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สองแสนห้าหมื่น ตำแหน่งดีกว่าคาดดีกว่าตลาดคาดเยอะมากนะครับมันก็จะทำให้โอกาสเนี่ยที่เฟดจะลด ยี่สิบห้า basis point เป็นไปตามที่ตลาดคาดนะครับส่วนโอกาสที่เฟดจะคงดอกเบี้ยเลยเนี่ยผมว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ายังยากนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะให้เป็นลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็คือว่าการจ้างงานเนี่ยต้องออกมาดีกว่าคาดมากและเงินเฟ้อต้องออกมาพุ่งสูงขึ้นมากกว่าที่ตลาดคาดพอสมควรซึ่งมองว่าโอกาสที่จะเกิดแบบนั้นเนี่ยยังน้อยในปัจจุบันครับ
ค่ะ การลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดในครั้งนี้แน่นอนว่ามันต้องมีหุ้นที่ได้รับอานิสงส์ด้วยนะคะ มีการประเมินจากทางด้านของบัวหลวงเอง มองหุ้นกลุ่มไหนที่น่าสนใจเป็นสำคัญบ้างคะ
ก็สำหรับภาพใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราไปดูสถิตินะฮะก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมักจะปรับตัวขึ้นได้ในระยะ สิบสอง เดือนข้างหน้าหลังจากที่ เฟดเริ่มลดดอกเบี้ย อันนี้เป็นกรณีที่ไม่เกิด recession นะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เกิด
ค่ะ
recession เนี่ยตลาดมักจะปรับตัวลงนะครับซึ่งก็ต้องว่ากันอีกทีแต่ว่าถ้าดูจากสัญญาณตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนานาเนี่ยผมก็เชื่อว่าโอกาสที่จะเกิด recession ในระยะเวลาอันใกล้นี้ยังน้อย นะครับทีนี้ถ้าลองไปดูเป็นรายอุตสาหกรรมในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ากลุ่มที่มีความ sensitive กับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่ perform ได้ดีกว่ากลุ่มอื่นเช่นพวกกลุ่มอสังหาสินค้าฟุ่มเฟือยหรือว่ากลุ่มเทคโนโลยีเป็นต้นนะครับแต่ถ้าดูในเชิงพื้นฐานประกอบด้วยเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่ากลุ่ม tech เนี่ยก็จะยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจมากที่สุดนะครับเพราะว่ามันก็ยังมีเรื่องของ เอ ไอ ที่คอย support อยู่ให้กำไรของกลุ่มนี้เนี่ยมีโอกาสโตได้ดีกว่าภาพรวมในตลาดได้ครับ
ค่ะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเวลาที่นักลงทุนไทยอยากจะลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งของสหรัฐอเมริกาเราก็มี ดี อาร์ ใช่ไหมคะ ที่ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงออกมาเพื่อที่จะเป็นโอกาสการลงทุนของนักลงทุนไทย ช่วยอธิบายตัว ดี อาร์ ศูนย์หนึ่ง ให้เราฟังหน่อยสิคะ
ก็ปัจจุบันเนี่ย ผมเท้าความอย่างนี้ก่อนนะว่าการลงทุนใน ดี อาร์ หรือว่าการลงทุนต่างประเทศผ่าน ดี อาร์ ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมของนักลงทุนไทยมากขึ้นนะครับคือปัจจุบันเนี่ยมูลค่าตลาดรวมของตัว ดี อาร์ เนี่ยแล้วก็ ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันก็มีมูลค่ามากกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อย คือถ้าเทียบกับสิ้นปีที่แล้วเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบเกือบ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับเนื่องจากว่าตัว ดี อาร์ เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่สะดวกนะครับแล้วก็ซื้อขายด้วยบัญชีเดียวกับหุ้นไทยได้เลยด้วยสกุลเงินบาทด้วย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของภาษีเงินได้จากการลงทุนต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งสำหรับนักลงทุนท่านใดเนี่ยที่ชอบในการกระจายลงทุนในแบบดัชนีหรือว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหลักทรัพย์บัวหลวงของเราก็เป็นผู้ออกตัว ดี อาร์ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่ง คือรหัสของทางหลักทรัพย์บัวหลวง ซึ่งตัว
ค่ะ
เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นี้เนี่ยก็จะมีตัวหลักทรัพย์อ้างอิงเป็น อี ที เอฟ ที่ลงทุนอ้างอิงกับดัชนี NASDAQ ร้อย ซึ่งก็เป็นหุ้นชั้นนำของตัว ตลาดหุ้นสหรัฐนั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่ามองแล้วนะคะ ตัวหุ้นหรือว่าตัว เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ที่ลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีชั้นนำของสหรัฐเนี่ยก็สามารถซื้อขายได้ในตลาดหุ้นไทยเลยใช่ไหมคะ แล้วเขามีความน่าสนใจอื่นๆเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับตัว เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง แล้วเนี่ยก็จริงๆแล้วเอ่อมันมีหลักทรัพย์อ้างอิงเป็น อี ที เอฟ ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ
ค่ะ
เอ่อสาเหตุที่เราเลือก อี ที เอฟ ที่จดในตลาดหุ้นฮ่องกงมาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเพราะว่าเราต้องการเนี่ยให้นักลงทุนไทยมีช่วงเวลาในการซื้อขาย ดี อาร์ ที่กว้างขึ้น เพราะตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยมันมีเวลาเปิดทำการที่ เอ่อเรียกได้ว่าตรงกับตลาดหุ้นไทยประมาณสักสี่ชั่วโมงในแต่ละวันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวดัชนีอ้างอิงอย่าง NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยก็เป็นดัชนีเรือธงของสหรัฐเพราะว่ามันก็ประกอบด้วยหุ้นเทคเป็นส่วนใหญ่นะครับเวทประมาณสักเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของดัชนีเลยก็จะมีพวกกลุ่ม Magnificent Seven นะครับเอ่อมีพวกกลุ่มอื่นด้วยอย่าง Starbucks Pepsi หรือ Tesla ก็เป็นแบรนด์ที่คนไทยคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายผมอยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบกระจายลงทุนในดัชนี flagship หรือดัชนีเรือธงของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนอกจากตัวดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ที่ผมพูดถึง เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ไปแล้วเนี่ยจริงๆมันก็จะมีอีกดัชนีหนึ่งที่เราคุ้นเคยซึ่งก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ถูกไหมฮะเอ่อผมขอบอกใบ้ก่อนว่านะครับสำหรับผู้ชมในวันนี้เลยนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
เรากำลังจะมี ดี อาร์ ที่ track ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นครั้งแรกในประเทศไทยในเร็วๆนี้นะครับก็ฝากรอติดตามกันได้ที่เว็บไซต์ของหลักทรัพย์บัวหลวงหรือว่า
ค่ะ
Facebook ของหลักทรัพย์บัวหลวงกันด้วยครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวพอมีรายละเอียดเดี๋ยวขอทางรายการไปสอบถามกันเพิ่มด้วยนะคะ มาฝากนักลงทุนแล้วก็แฟนๆรายการนะคะ คุณพี วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นคำแนะนำการลงทุนนะคะ เป็นโอกาสการลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะคะ NASDAQ ของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ที่สามารถลงทุนผ่านตลาดหุ้นไทยได้นะคะ ใครอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามกันไปได้ค่ะ ที่ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ เป็นคำแนะนำมาจากคุณพีรณัฐยืนยงพิสิทธิ์ ซี เอฟ เอ รองผู้จัดการหัวหน้าส่วนธุรกิจหลักทรัพย์ต่างประเทศ จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงในช่วง Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพในวันนี้ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามีความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
อยู่กับ Money Today กันต่อค่ะ มาดูมาตรการนะคะเพื่อช่วยเหลือคนที่ถูกน้ำท่วมกันจากทางธนาคารออมสินค่ะ โดยธนาคารออมสินนะคะได้ออกสินเชื่อและมาตรการพักหนี้ลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือคนที่ถูกน้ำท่วมค่ะ ทางคุณวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าธนาคารออมสินได้ออกชุดมาตรการช่วยเหลือเร่งด่วน ทั้งพักหนี้ลดดอกเบี้ย และมาตรการสินเชื่อสำหรับมาตรการพักหนี้นะคะ ก็เพื่อแบ่งเบาภาระลูกหนี้ธนาคารออมสินที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะให้พักชำระเงินต้นได้นะคะ เวลา สาม เดือน จ่ายดอกเบี้ยครึ่งหนึ่ง ส่วนดอกเบี้ยที่เหลืออีกครึ่งธนาคารลดให้ค่ะ เป็นระยะเวลา สาม เดือน สำหรับลูกค้าสินเชื่อรายย่อย ทั้งบุคคลและ เอส เอ็ม อี ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน สิบ ล้านบาท ไม่รวมลูกค้าสินเชื่อแก่ลูกหนี้ตามธุรกรรมนโยบายรัฐ หรือว่า พี เอส เอ หรือว่าโครงการผ่อนปรนอื่นๆหลังครบกำหนดผ่อนผันนะคะ พักชำระหนี้ครบ สาม เดือนแล้ว ให้ชำระเงินงวดตามสัญญาเดิมค่ะหากยังไม่สามารถชำระหนี้ต่อได้ สามารถปรึกษากับเจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินนะคะ เพื่อหาแนวทางอื่นต่อไปได้ค่ะ โดยลูกค้านะคะสามารถแจ้งความประสงค์ขอเข้ามาตรการผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน หรือว่าติดต่อธนาคารออมสินในพื้นที่ได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ส่วนผู้ประสบภัยนะคะที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินกู้ฉุกเฉิน สามารถยื่นขอสินเชื่อได้ สอง ประเภทค่ะ ได้แก่สินเชื่อฉุกเฉิน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ผ่อนเกณฑ์อนุมัติสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตประจำวัน หรือฟื้นฟูอาชีพนะคะ ไม่ต้องมีหลักประกัน และไม่มีผู้ค้ำประกันค่ะ วงเงินกู้สูงสุดไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่น บาท ระยะเวลาผ่อนชำระไม่เกิน สิบห้า เดือนค่ะ แล้วก็ยังมีสินเชื่อเคหะแก่ผู้ประสบภัยนะคะสำหรับลูกค้าเดิมและประชาชนทั่วไปที่บ้านเรือนหรือว่าที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม มีความจำเป็นต้องต่อเติมหรือซ่อมแซมในส่วนที่เสียหาย ให้วงเงินกู้สูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน อัตราดอกเบี้ยลดพิเศษเฉลี่ย สาม ปีแรกอยู่ที่ สามจุดสองสามสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
ท่านใดที่ประสบปัญหานะคะก็สามารถปรึกษากับธนาคารออมสินได้ละค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะสำหรับใครที่อยากจะออกแบบความฝันในช่วงวัยเกษียณกันบ้างค่ะ มีสินเชื่ออเนกประสงค์นะคะจากทางด้านของธนาคารกรุงไทยมาฝากกันค่ะ โดยสินเชื่ออเนกประสงค์นี้นะคะเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ปีแรกคงที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีถัดไปคงที่ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตลอดอายุสัญญาค่ะ อนุมัติไวภายใน หนึ่ง วัน ผ่อนนานสูงสุด สามสิบ ปี ไม่จำกัดอายุผู้กู้นะคะโดยวงเงินกู้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอด สำหรับลูกค้าข้าราชการบำนาญรายใหม่ที่รับเงินบำนาญจากกรมบัญชีกลาง ยกตัวอย่างการคำนวณวงเงินกู้นะคะ หนึ่งล้านบาท อายุสัญญา สามสิบ ปี ผ่อนชำระ ห้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เงื่อนไขและหลักเกณฑ์จะพิจารณาไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ ท่านใดที่สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ โดยอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงตลอดอายุสัญญาอยู่ที่ สี่จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกน่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ จากทางธนาคารกรุงไทยค่ะ
นี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ